I dare you to fix me.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนค่ะ วันนี้ป้านุชก็จะมาทำเมนู อ่า อะไรเนี่ยต้มยำนะคะทุกคนเอ่อต้มยำไม่ใช่กุ้งนะคะต้มยำเครื่องในไก่นะคะทุกคนเออ ป้านุชก็ได้ซื้อมา นี่นะคะทุกคนค่ะอันนี้ก็จะเป็น ตับไก่นะคะ ตับไก่ครึ่งกิโลอันนี้ก็ครึ่งกิโลเนาะห้าห้าร้อยกรัม ตับไก่ก็กึ๋นไก่นะคะทุกคนจ๋าป้านุชก็ได้เกรียม ผง ต้มยำนะคะทุกคนจ๋าอันนี้ผมผงต้มยำกุ้งเนาะแต่ไม่เป็นไรเนาะป้านุชจะใช้ต้มยำ เครื่องในไก่ก็แล้วกันนะทุกคน อ่าแล้วก็ตามด้วยพริกแล้วก็มีมะเขือเทศใส่ด้วยนะ กระเทียมหอมหัวใหญ่ แล้วก็มีรากผักชี อันนี้ตบตูดด้วยผักชีโรยหน้าเนาะทุกคน อ่าเดี๋ยวป้านุชก็จะมาทำความสะอาด ตับไก่ก็กึ๋นไก่เลยนะคะทุกคนขาเพื่อจะไม่ให้เสียเวลาเนาะ ทำเลยจ้าตามมาจ้าทุกคนขา ยั่วเช่นเดิมจ้า ตอนนี้ป้านุชก็ ต้มน้ำ เอ่อซุปเลยนะคะทุกคนเอ่อ ต้มน้ำยำ ต้มยำ <coughs> โอ้ยฉุนเครื่องในไก่นะคะ โอ้ฉุนมากทุกคน ต้องเปิดพัดลม อืมนี่นะคะ ผงต้มยำหนึ่งซองนะเปรี้ยวมากทุกคนไม่ต้องใส่น้ำมะนาวนะคะทุกคนจ๋าเขาสำเร็จรูปมาแล้วนะคะ อร่อยยั่วๆไปแล้วนะคะทุกคนค่ะไม่ต้องใส่ชูรสไม่ต้องใส่รสดีอะไรเลยเนาะ เพราะเขามีมาพร้อมหนึ่งซองนะคะ ลองไปทำทานดูนะคะทุกคนจ๋าอย่างที่ป้านุชทำ ทำนี่นะคะทุกคนเออหนึ่งซองนะไก่หนึ่งโลจะพอดีเลยทุกคน เปรี้ยว เปรี้ยวเค็ม อร่อยพอดีนะคะทุกคนแล้วแต่ใครจะเติมชูรสน้ำปลาอะไรก็เติมตามที่เราชอบนะทุกคนจ๋า อันนี้ป้านุชก็ได้เอา <coughs> เอา เบาไฟก่อน ป้านุชก็ได้เอา ข่าตะไคร้ <coughs> ใบมะกรูดที่ตากแห้งเอามาจากบ้านเนาะที่เมืองไทยนะ เออก็เอามาใส่ต้มไปเลยเนาะทุกคน เดี๋ยวป้านุชก็ จะใส่กระเทียมไปเลยนะคะทุกคนจ๋านี่เนาะกระเทียมกระเทียมหนึ่งหัวทุกคนใส่เยอะๆป้านุชชอบกระเทียมทุกคน <coughs> ป้านุชใช้มือเลยนะ เพราะว่าเราล้างมือไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็ใส่ นี่นะคะทุกคน ใส่รากผักชีลงไปเลย ส่วนไก่ป้านุชได้ต้มแล้วนะคะ ทุกคนจ๋าต้มเอาน้ำทิ้งนะหนึ่งน้ำเนาะ ต้มให้เขาเกือบสุกอะทุกคนเออก็เกือบสุกแหละเออ แล้วก็เอาน้ำทิ้งล้างให้สะอาดนะคะ อ่าต้มน้ำเมือกน้ำอะไรเนาะที่เขาอยู่ตามไก่ตามอะไรแบบเนี้ยเนี่ยต้มแล้วก็สะอาดนะคะ ทุกคนเออต้มเสร็จแล้ว เดี๋ยวป้านุชก็จะเอาเข้าไปต้มนี้นี้เลยนะทุกคนจ้า ตามมาชมต่อนะคะ ทุกคนเมนูนี้ยั่วสุดๆนะคะ ทั้งเปรี้ยวทั้งเผ็ดนะทุกคนเออฝรั่งทานไม่ได้เนาะเขามีอาหารของเขาแล้วไงทุกคนตามมาชมต่อนะคะ ตอนเดือดเดือดแล้วนะคะทุกคนดูนะคะ เดือดนะจ้า เดือดแล้วเราก็จะใส่ อะไรลงไปก่อนทุกคน ป้านุชก็จะใส่พริก ที่แห้งๆเนาะใส่ลงไปเลย พริกที่คั่วแล้วทุกคนใส่แบบนี้นะ ไม่ต้องไปใส่พริกผงแล้วทุกคนเผ็ด <coughs> เดี๋ยวตบตบท้ายก็จะใส่พริกพริกสดที่เราหั่นเนาะทุกคน ตรงนี้เราก็ใส่แค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวอีกหน่อยป้านุชก็จะใส่มะเขือเทศไม่ให้เละนะทุกคนเพราะมันเปรี้ยวมากเลยทุกคนเนาะเปรี้ยวบ้าง เพราะว่าหนึ่งซองก็จะเปรี้ยวไงทุกคนไม่ต้องใส่ มะเขือเทศนี่เขาก็เปรี้ยวด้วยนะทุกคน นี่ เราก็ใส่หอมเลยนะทุกคนค่ะใส่หอมไปเลย <coughs> ก็จะเสร็จแล้วแหละเออ เร่งไฟนิดหน่อยอ่ะให้เขาเดือดไปสัก ยี่สิบนาทีเนาะเดี๋ยวป้านุชก็จะใส่เครื่องพวกนี้ตามไปนะคะ ตามมาชมต่อนะคะ ตอนนี้ก็จะเสร็จแล้วจ้าใกล้แล้วจ้าใกล้แล้วจ้าทุกคนจ๋า
เสร็จแล้วจ้า
นี่นะคะ หน้าตาออกมาก็จะประมาณนี้นะ <laughs> อร่อยเช่นเดิมนะคะทุกคนนี่ ตับไม่ต้องตัดออกเลยทุกคนไม่ต้องตัดออกเลยเนาะ เออไม่ต้องตัดน้อยๆอ่ะทุกคนเออใส่ทั้งทั้งพวงไปเลยทุกคน กึ๋นไก่ก็ทั้งพวงทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะ ความสะอาดให้เรียบร้อย อันนี้ก็ใส่ นี่ทุกคนค่ะ ใส่ไปเลย ยั่วยั่วยั่วเออใส่ ใส่หอมใส่ผักชีนะคะทุกคนใส่ผักชีบ้านเราอะเนาะ ผักชีไทยอ่ะทุกคนอร่อยมากทุกคน นี่นะคะตามมาทานอาหารกับป้านุชนะคะทุกคนตามมา เสร็จแล้วจ้าทุกคนดูนะคะดูดูนะคะหน้าตาน่าทานไหมคะทุกคนค่ะ น้ำใสๆนะไม่ใส่กะทิเนาะทุกคนจ๋า ต้มยำ เครื่องในไก่นะไม่ไม่ใส่กะทิเนาะ นี่นะคะทุกคนเดี๋ยวป้านุชจะใส่พริก แห้งใส่ลงไปเลยนี่ทุกคนค่ะ หน้าตาน่าทานนะยั่วๆเหมือนเดิมเนาะ อร่อยมากทุกคนวันนี้อันนี้ของแฟน <laughs> ไม่เหมือนกัน <laughs> คนละอย่างนะแต่ไปกันได้นะทุกคนค่ะ มาจ้ามาจ้า มาทานอาหารกับป้านุชนะคะไม่มีข้าวหนอไม่มีอะไรเลยทุกคน ทานอาหารเปล่าๆกับเปล่าๆนะคะทุกคนจ๋า ต้มยำ เครื่องในไก่นะคะทุกคน ดูนะคะ มาจ้ามาจ้า เดี๋ยวป้านุชก็จะทำคลิปสั้นๆนะคะ เดี๋ยวคลิปก็จะยาวเกินไปเนาะยังไงป้านุชก็ขอฝากกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ดูคลิปของป้านุชต่อไปนะคะ เพื่อนๆจ๋า บ๊ายบายนะคะ รักนะจุ๊บๆ
I dare you to fix me.